สบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้เขาสิไปเฮ็ดอันฝายครับพี่น้องฝายขาดพี่น้อง
ฝนตกแห้ง
ฝายขาดแต่หนาวค่ะก็ได้โอ้สิลงน้ำไว้บ่เนาะเดี๋ยวฝากติดตามพี่น้อง จะเก็บปลาแล้วพี่น้องวันนี้สิไปอัน <coughs> ซ่อมแซมพี่น้อง นี่เบิ่ง ที่แรกว่าสิมายามมันโต้งมัน โต้งอยู่ห้วยเลยพี่น้อง แล้วบัดน้ำสุไปสุสุสุลงพื้นนะพี่น้อง อย่าไปเบิ่งนะพี่น้อง
น้ำมันแห้ง
อืม น้ำแห้งคักพี่น้องเอ้ย อย่าไปเบิ่งกันพี่น้อง <coughs> ให้เบิ่งพี่น้อง หักน้ำยังลายอยู่ดอกน้ำเบิ่ง น้ำยังลายอยู่
น้ำแห้ง
<coughs> เบิ่งมันขาดแบบใดพี่น้องมาเบิ่ง ไฟสลอน้ำเฮา
<laughs>
นี่พี่น้อง
ไปเบิดเลย
ไปเบิดเลยว่าสิมาเอายามป่าอยู่นี่นะพี่น้องเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยวให้ลุงลงเบิ่งก่อนเลิกเลิกสังได โอ้ขนาดเจือนลงพี่น้อง
<laughs> ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง เมื่อเช้านี้นะ ขาดไปเบิดได้เด้น้องพี่น้อง เนี่ยครับ ถมกำลังสิแล้วนี่ใกล้สิแล้วแล้ว
ขาดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงเลยพี่น้อง
นี่ นี่เขาใส่จริงๆพี่น้อง มันไปเบิดเลยพี่น้องน้ำแห้ง วันนี้เข้ามากันสี่คน <laughs> อืม
ต่อกันสองวัน
ไม่กันสั่นบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ได้ไปสอบ ว่าสิไปสอบมัดพ้นผัดตก ไปบ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย บ่าวลาว ไปแล้ว
มามาช่วยกันพี่น้อง
อ่า ถ้าเป็นคนเหยียบ <laughs> ใกล้สิเต็มเลยพี่น้อง
เต็ม เต็มเต็ม
ไป ว้า ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ยังอีกจักโหลดบ่ล่ะ
มันหารถ
หาโหลดพูติ
อืม ฝนตกต่อเนื่องมันเลย เลยขาด
สองวันเลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ทั้งวัน แต่ก็บ่แห้งพี่น้องแต่ว่ามันก็รินทั้งวัน
ไป
มาเลยพี่น้อง ฮึบ
อีกสามรถเต็ม
สามโหลด ฮึบ
ทำมันไม่ได้ ทำไม่ได้เด้อใกล้แล้วเดี๋ยวมาสองสองรถ
นี่มาแล้วพี่น้อง จวบแล้ว
หนึ่งเต็ม อีกจะหน่อยเราให้นักเต็มเองมัน
จื้อใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เพิ่นว่าสามโหลดนะบ่ได้พอได้พี่น้องเพิ่นเว้านะ ว่าสามโหลดสิเต็มบ่เต็มเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดแต่เศร้าพี่น้อง
บ่าวลาวอ่ะ โอ้
มาแต่เด็กๆบ่
มาแต่หกโมง จนป่านนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยแน่เริ่มไล่ค่อยแล้วพี่น้อง
นี่บ่
อืมลงหม้องนั่นแหละ อืม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นจริงเลย ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เรื่อยๆหากบ่เต็มเที่ย
ได้แล้วแหละ สู้สู้ ปิดพี่น้องกันไหล
ย่างย่างบ่ปิด ปิดแล้วบ่ อีกรถนึง
ลารถพี่น้อง
นี่พี่น้อง หยุดไหลแล้วมาไหลอยู่พี่แทนมัน จวก
ว้าโอเค
ปิดน้ำเรียบร้อยพี่น้องเหลือแต่ซ่อมแซมทั้งนี้ ทั้งนี้เด้อพี่น้อง ใส่กระสอบบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เรื่องตัวนี้ไปได้
นั่นแต่พุ่นบ่
ว่า
วันนี้ป่าส่วนมัน รถสุดท้าย
เปลี่ยนกัน เอาเป็นผู้เป็นผู้ขับรถ
<laughs>
แต่เช้าก็
เป็นคนขับรถ <laughs>
กัน
เปลี่ยนกัน
โอ้ใช้เวลาถึงเลยพี่น้อง
เป็นหมุงเลยพี่น้อง เอาไม้มามุงหลังคานอนได้เฉยอุ่นๆได้นี่พี่น้องเอ้ย รถสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
เออ
บ้านนี้ลุงเป็นคนเหยียบบ้านนี้
แล้วแล้วบ่ โอเคพี่น้องวันนี้แล้วแล้วบัดนี้แล้วเฮาสิมา พักกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิมา ให้กระสอบมัน
หายกระสอบใส่บางนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ ใส่มันเพียงคันเลยพี่น้อง
เพียงคันเลย
อืม โอเคพี่น้องนี่มาสรุปกันพี่น้องนี่เฮาป้านขึ้นมาแล้ว อืมน้ำก็เริ่มมาหลายขึ้น นี่เฮาลงโต่งไว้ หลังจากป้านแล้วเฮาก็ลงโต่งไว้พี่น้อง พอได้กินปลาขาดไปพี่น้องมันนี่ฝนตกทั้งวันเลยมัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้องเขาป้านกัน หนึ่งวันเต็มๆพี่น้องเลย ใส่ กระสอบทั้งเบิดนี่สองร้อยกว่าพี่น้องสองสองร้อยกว่ากระสอบ <coughs> เด้อพี่น้องเบิ่ง เมื่อยกระสูพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเขาขุดดินเขาได้ดินมานี่พี่น้อง <laughs> โคนกันไปใน <laughs> ขนออกมาจาก กระพังนี่แหละพี่น้องขึ้นมาใส่นี่ นี่พี่น้องนี่ <coughs> เบิดสองร้อยกว่าได้พี่น้องไอ้นี่ รวมทั้งใส่ก้อนแล้ว มันขาดเบิดเลยพี่น้องตอนนะวันนี้เขาขึ้นมาเฮ็ดใหม่อันนี้เป็นเขาให้ดินเข้าไปพี่น้องให้ดินจากนี่แหละ ดินที่เขาขุดเลยพี่น้องให้เข้าไปแล้วก็ขนสลุกเส้นเข้ามา คือหลังมันโค้งหักเลยพี่น้องเลยแต่ก้อนนี่นี่ดุ้งออกมา ไม้ขั้นนี่หัก ข้างนั้นหักเลยฝั่งนั้น นี่เขาใส่กันพี่น้องปาดกัน สองร้อยกว่ากระสอบพี่น้องสองร้อยกว่าลูกกระสอบ อืม พอได้ยามกินปลาพี่น้องเอ้ย ถ้า ถ้าเบิดฝนนี่ก็ เฮาไว้เอาน้ำไว้ใส่เพื่อเฮาสิปลูกนะพี่น้องเวลาเฮาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเฮาสิปลูกเก็บกู้ผลผลิตแล้วก็ปลูกบัด ปลูกผักปลูก แตงปลูกถั่วพี่น้อง นี่พี่น้องต้องเฮาต้องใช้แบบซี่พี่น้องอยู่บ้านถ้าอยู่เฉยๆก็บ่มีเงินใช้พี่น้องเฮาต้องปลูกนะ <laughs> ปลาถือเนาะ ดูไปดูมาปลาเข้าเลยพี่น้อง ถึงตัวหนึ่ง ถึงมองพี่น้อง เจ็บน้องเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมามันพอติดมองแล้ว ติดแหพี่น้องเนี่ยเฮาเฮาเอาแหมารัดไว้เพราะว่ามันเป็นนั่น แง่งเฮาน้อยเดียวพี่น้องมีนิดเดียว โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าถ้า พี่น้องที่เขามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจ ให้ บ่าวลาวสาวปิ่นเนาะทำคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปก็วิวบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยนี่ ก็มี เอฟ ซี สนับสนุนมา ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาส่งคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ นี่พี่น้อง คืนนี้หวังว่าฝนจะหยุดตกพี่น้อง โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องทุกคนสบายดี